อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครับขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการธรรมะใช้หนี้กรรมทาง WBTV ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องของ อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนคำว่าตนในที่นี้ก็คือเรานี่แหละท่านผู้ชมเรานี่เป็นตัวสมมุตินะ เพราะอะไรเพราะไม่นานก็เดี๋ยวก็หมดจากตัวเราแล้วเมื่อก่อนก็ไม่มีตัวเรา ทีนี้ถามว่าแล้วพึ่งตนเองพึ่งยังไงเอาละให้สูตรบอกลูกบอกหลานว่าลูกเอ้ยตื่นเช้ามาก็ต้องพึ่งตนเองนะลูกอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา เสร็จแล้วก็ปลุกให้ตื่นตื่นแล้วต้องจับยาสีฟันพร้อมแปรงฟันพร้อมอะไรทำนองนี้ท่านผู้ชม พร้อมเลย ให้ลูกหลานเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยอย่าลืม เข้าไปแล้วยาสีฟันแปรงฟันอันนี้พึ่งตนเองเลยไม่ต้องให้ใครมาถูให้ จะเป็นการเข้าห้องน้ำมีอะไรบ้าง 2-3 อย่างต้องใช้4 อย่างกับแปรงฟันแปรงฟันปัสสาวะอุจจาระอาบน้ำให้เรียบร้อย ไม่ว่าใคร ต้องพึ่งอย่างนี้พึ่งตนเอง เสร็จแล้วก็มาพึ่งตนเองในการรับประทานอาหารที่ไปเรียนหนังสือ เรียนหนังสือก็ต้องพึ่งตนเอง อ่านหนังสือทำการบ้าน homework เสร็จหรือยังลูกเอ้ยอย่างเงี้ยอันนี้คืออยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นได้บอกสอนลูกหลานว่า อัตหิอัตโนนาโถเนี่ยเอาง่ายๆเลยพึ่งตนเอง พึ่งการกินการขับถ่ายการนอนหลับการทำการบ้านอะไรต่ออะไรนี่พึ่งตนเองทั้งนั้นให้ลูกให้แม่ให้พ่อทำแทนอย่าทำเด็กมันจะไม่เก่ง บางคนนะ พอมีลูกอายุสัก4 ป 4 ป 5 ป 6 แล้วไม่อยากให้ลูกทำไอ้โน่นทำไอ้นี่ ปรนเปรอซะทุกอย่างจนเอาไปมาลูกทำอะไรไม่เป็น ท่านผู้ชมทั้งหลายการฝึกเด็กๆจะต้องฝึกตั้งแต่ 2-3 ขวบเป็นต้นไปเลยให้มัน เช็ดถูโต๊ะเก้าอี้นี่แบบนี้เอามาเช็ดเอาผ้าคือถ้าพ่อแม่ทำให้ดูแล้วเด็กมันจะฉลาด เพราะมันเป็นกิจกรรมในบ้านควรจะฝึก แต่ท่านไม่ฝึกทีนี้เด็กต่อไปเนี่ยมันจะพึ่งแต่แม่พึ่งแต่พ่อมันทำอะไรไม่เป็น อาตมานี่ตั้งแต่แม่พ่อเลยสอน พอตอน3 ขวบแล้วโอ้ยมาป้วนเปี้ยนแม่โขลกพริกกระเทียม ป้วนเปี้ยนไปมาไปมาจนเห็นแม่วางก็มาจับแม่ก็เลยสอนให้โขกพริกกระเทียมจนเป็นผู้ช่วยครัวแม่ตั้งแต่เด็กๆเลย4 ขวบนี่เป็นแล้ว หลังจากนั้นก็ เช็ดถูอย่างโต๊ะโซฟาอะไรต่ออะไรนี่เอาผ้ามาชุบน้ำบีบไม่แห้งแล้วก็เช็ดถูฝึกมันแต่น้อยๆเลยมันจะขยันท่านผู้ชมดูแต่ ไม้ทองคำเด็กมันฝึกพ่อแม่ก็ฝึกโอ้เราเห็นโอ้โหมันเก่งขนาดนี้เลยก็เราไม่ฝึกไงไม่ฝึกลูกหลานเราให้ฉลาดมันก็ คอยแม่คอยพ่อจริงๆแล้วสมัยนี้ไม่ต้องไปเป่า เอาก้าน มะละกอเนี่ยตัดแล้วก็มาเป่าจุดไฟสมัยอาตมานี่ต้องเอากาบมะพร้าวจุดเสร็จแล้วก็วางแล้วก็เอาถ่านไปใส่ในเตาแล้วก็เอาไอ้ท่อ มะละกอเนี่ยมาเป่าพูดให้มัน ไฟให้มันลุกขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งหม้อข้าวลำบาก4 ขวบทำ4 ขวบ5 ขวบทำเป็นแล้วโยมจริงๆ เสร็จแล้วสมัยนี้เสียบ เตาแล้วก็ใส่ข้าวสาร ทำได้หมดเลยแต่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายไม่สอนลูกหลานทำให้เขาสบายจนเกินไปพอจบป.6 ป.อะไรแล้วบิดมอเตอร์ไซค์แอนแอนแอนไม่ได้ช่วยพ่อช่วยแม่เลยยังไม่คุ้มค่าเลยเพราะนั้นให้ลูกเกิดมาแล้วสอนลูกสอนหลานให้ใช้งานแต่น้อยๆอ่ะมันดีที่สุดเลยมันเป็นกิจกรรม นะอย่าให้มันใช้ รีดไอเนี่ยไอแพดไอโฟนไอไม่เลิฟยูจนมากเกินไปเอาไปมาเด็กมันติดเกมพ่อแม่ไม่ได้ประโยชน์จากเด็กเลยเวลาหยุด หัดกลับมาจากโรงเรียนก็ให้ซักผ้าเองซะ กดปุ่มอย่างนี้นะลูกใส่แฟบ ใส่ผงซักฟอกเท่านี้กดปุ่มตรงนี้เดี๋ยวมันก็เป่าปัด เดี๋ยวก็มันก็จัดการของมันสะอาดเนี่ยช่วยกันเราถ้าเราไม่สร้างกิจกรรมกับเด็กๆในบ้านแล้วเราจะหวังใครล่ะนี่คือการพึ่งตนเองสอนให้เขาพึ่งตนเองไม่ยากเลยท่านผู้ชมอาตมาถึงบอกว่าการพึ่งตนเองเนี่ยโอ้โห มันประทับใจไม่ว่าจะเรื่องการเรียนเรื่องการไปโน่นไปนี้สมัยก่อนอาตมา แม่ให้เอาพวกแกงไปให้ยาย เวลาทางบ้านได้แกงปลาเอาลูกเอ้ยเอาไปให้ยายเอาไปให้ลุงเอาไปให้ลุงป้าน้าอาอุ้ยมันชอบใจนะไปแล้วเขาขอบดีคือเขาชมเราก็ชอบอย่างนี้เป็นต้น ฝึกไปเถอะลูกหลานฝึกทีนี้พอเราอายุมากไปทำไงพึ่งบุญกุศล พึ่งกรรมฐานฝึกจิตตภาวนาอย่างเงี้ย พึ่งจิตตภาวนา ประโยชน์มันก็เกิด เช่น ไปวัดไหนก็ตามมีโอกาสฝึกจิตภาวนากำหนดกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม อ๋อกายเราสักแต่ว่าเป็นกายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่เราพึ่งตนเองความสุขทางใจเราพึ่งใครไม่ได้เลย มีโอกาสไปนั่งกรรมฐานเนี่ยไปวัดยานนาวาก็ได้ก็มีทุกวันพระนี่โอ้ยห้องแอร์สบายนั่ง ในเก้าอี้อาตมาก็เคยไปนั่งที่วัดยานนาวาอย่างนี้เป็นต้นหรือที่พุทธมณฑลก็ได้อาตมาเนี่ยทุกวัน วันเสาร์วันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกเดือนก็จะฝึกทำบุญที่สถานีวิทยุวพช.ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนเลยและในครั้งนี้เชิญชวนญาติโยมท่านผู้ชมทั้งหลายมีโอกาส เดินทางไปอินเดียกับอาตมา อีกครั้งก็ได้ไปอินเดียเนี่ยเราเดินทางไปวันที่3พฤศจิกายนนี้กลับวันที่10พฤศจิกายนเราไปทอดกฐินสามัคคีที่ประเทศอินเดียตอนนี้มีคนจองเหลืออยู่แค่8ที่นั่งเองจาก72ที่นั่งเหลือ8ที่นั่งเพราะเราไปทำบุญทอดกฐินประจำปีทอดที่วัดไทยนาลันทาเดินทางบินตรงนะท่านผู้ชมบินตรง 30,000 กว่าบาทเอง 30,000 กว่าบาทแต่ถ้าใครจะไปแบบ 20,000 ไปปฏิบัติธรรมที่พุทธคยาสะดือโลกที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรงนั้นน่ะท่านอยู่ปฏิบัติธรรม7วัน7คืนตรงนั้นเท่ากับท่านไปครั้งเดียวได้ไปพุทธคยาถึง14ครั้งอ่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นไปปฏิบัติธรรมโอ้โหประทับใจมากแบบนี้ก็ 20,000 ถ้าเผื่อใครจะไปนะอาตมาบอกไว้เนี่ยติดต่อมาตามเบอร์นี้แหละ ตามเบอร์ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะนอกจากนั้นเราที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติเราก็จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ของสำนักปฏิบัติธรรมพระโสนอุตระด้วยเนี่ยวันที่20ท่านผู้ชม20ตุลานี้แหละเนี่ยวันที่20ตุลาไม่กี่วันเนี่ยก็ถึงแล้ว แล้ววันที่27เราก็ปฐมนิเทศหลังจากทอดกฐินที่สำนักปฏิบัติธรรมพระโสนอุตระเสร็จเราก็จะทำบุญ เป็นการ ระดมพลการปฐมนิเทศเตรียมที่จะเดินทางไปพุทธคยาวันที่3เดือนพฤศจิกายนเราก็แจกเสื้อแจกหมวกเตรียมพร้อมในการเดินทางเราจะแนะนำไปยังไงไปยังไงไปขึ้นเครื่องยังไงต้องพกอะไรไปบ้างปฐมนิเทศเราทำอย่างนั้นท่านผู้ชมเพราะนั้นนี่คือรายการใช้หนี้กรรมก็บอกวัตถุประสงค์แต่หลักๆแล้วก็คืออัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนตนพึ่งบุญกุศลเรานี่แหละ บุญกุศลเราทำตลอดตลอดอย่าไปคอย ทำตอนตาเรามองเห็นหูเราได้ยินใช่ไหมเดี๋ยวเราตายไปแล้วไม่รู้เขาแบกไปศาลาวัดไหนก็ไม่รู้แหละเราไม่ได้ทำบุญทำตอนที่เรามองเห็นทำตอนที่เราได้ยินนี่แหละอย่าไปคอยแล้วก็เงินบับฝากธนาคารบางทีโอบางคนนะประมาท น็อกตายน็อกอะไร เบาหวานมันขึ้นเกินแล้วมันน็อกเลยบางทีลงเกินน็อกตาย ธนาคารฝากเงินฝากธนาคารทั้งเยอะแยะไม่ได้เอามาทำบุญเพราะนั้นตัดสินใจเลยทำเลยนี่อย่างน้อยก็ช่วยบุญกุศลเผยแผ่ธรรมะอย่างนี้อาตมาว่านะฝึกจิตเข้าไว้ฝึกจิตเข้าไว้แม่วันนี้เราพูดคนเดียวไม่ได้มีครูบาอาจารย์มาคอยอยู่เดี๋ยวพบครูบาอาจารย์ช่วง2แล้วช่วง3ก็มาพบกับอาตมาอีกครั้งหนึ่งขอเจริญพรพบครูบาอาจารย์ณบัดนี้
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล FM 104.25 MHz
มีความอิสระเสรีไม่ได้ถูกจัดไปกักไปกันเสีย ประการที่สามทำแล้วดำเนี่ย ก็คือ การกระทำที่ก่อให้เกิดผลเสียหาย ใช้ชีวิต ไม่เคารพสิทธิของกันและกัน ทำตนเป็นคนที่ กำกับ วิถีชีวิตตัวเองไม่ได้ จนก่อให้เกิดผลร้าย ในการล่วงเกินกันทางเพศในการล่วงเกินของรักของชอบ ผลร้ายจนที่สุดตกต่ำลูกไม่มีพ่อนี่ก็มากขึ้น ต่ำขนาดไหนอะ สัตว์ชนิดไหนอะที่เกิดมาแล้วไม่มีแม่ไม่มีพ่อ พ่ออาจจะไม่ค่อยมีในสัตว์ แต่แม่นี่จะดูแลอย่างดี จนได้แก่การช่วยตัวเองได้แม่ก็ แยกย้ายกัน แต่คนเนี่ยที่ไปล่วงเกินวัฒนธรรมประเพณีตกต่ำมาก ตกต่ำเริ่มไปเลียนแบบสัตว์เดรัจฉาน นึกจะอยู่กันก็เกิด ความต้องการทางเพศทางอารมณ์ก็สนองนะ นี่ความตกต่ำมันมากถึงขนาดนั้น แล้วก็ยิ่งทวีคูณกันมากขึ้น เราจึงเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน บ้านเด็กอ่อนแรกรับ มีดาดดื่นกันไปจน ไม่นึกว่าในสังคมมนุษย์ ที่มีความเจริญก้าวหน้านี่น่าจะมีจิตที่เจริญด้วย มีลูกแต่ไม่ดูแลลูก มีครอบครัวไม่ดูแลครอบครัว เป็นมนุษย์จรจัดอยู่ตลอดเวลา ตกต่ำจนที่สุด ผู้ที่มีลูกก็ไม่รู้ว่าลูกกูคนไหน ลูกก็ไม่รู้ว่าพ่อคนไหนแม่คนไหน นี่คือความตกต่ำเรียกว่าทำกรรมดำแล้วตก นี่ทำกรรมขาว แล้วสูงเนี่ยทำที่ไหนอีกอ่ะ ก็ทำกรรมที่กายที่วาจาที่ใจเนี่ย ดังนั้นจิตใจของเรา ไปเกี่ยวข้องกับกายกับวาจาก็เกิดผล สิ่งที่ทำดีทางกาย เราจึงพบว่า กายของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งของความดี ทำแล้วลอยทำแล้วสูงได้ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิต อยู่ที่ไหนเป็นคนที่น่ารักน่าเคารพน่ากราบน่าไหว้ ลอยอยู่ใน ความเคารพนับถือของคน นอกจากไม่ฆ่าแล้วก็ไม่ลักไม่ขโมย ไม่ยอมทำกรรมชั่วไม่ยอมทำกรรมดำ ทำชีวิตของตัวเอง ให้เป็นคนสร้างโอกาส มีเขาเล่าให้ฟังว่ามีคนหนึ่ง แกเป็นคนที่เกิดมา ไม่ค่อยได้ คุณภาพชีวิตที่ควรจะได้ควรจะมี ในที่สุดเพราะไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็เลยเรียกภาษาง่ายก็คือยากจน แต่เด็กคนนี้เขาไม่ยอม ที่จะกลายเป็นคนขอทาน แต่เขาตั้งใจแล้วว่าเกิดมาชาตินี้ ขอโอกาส ไม่ขอเงิน อยู่มาวันหนึ่ง ผู้มีอันจะกินเรียกว่าเศรษฐี แกก็เลยตั้งใจเที่ยว สัญจรไปในโลก ประเทศนั้นบ้างประเทศนี้บ้าง ว่าจะช่วยคนที่คิดจะช่วยตัวเอง เที่ยวหาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเจอ เพราะมีแต่คนขอเงินไม่ค่อยขอโอกาส ในที่สุด ไปเจอกับเด็กคนเนี้ย ด้วยความ เป็นเด็กที่มีหัวใจแห่งความใฝ่รู้ใฝ่หาใฝ่เห็น ก็เลยได้ทำหน้าที่ ไปคอยบริการอย่างนั้นคอยบริการอย่างนี้ ในที่สุด เศรษฐีเห็นเด็กคนนี้ว่าโอ้เป็นคนเอาใจใส่ทำอะไรทำจริง ก็เลยเธอปรารถนาจะทำ อาชีพทำอะไรของตัวเนี่ยอย่างไรบ้าง ในที่สุดเด็กคนนี้บอกว่า ผมอยากจะขอโอกาสท่าน ว่าทำอะไรสักอย่างที่ใจอยากจะทำ สนทนากันว่าเธอต้องการอะไรอ่ะ ผมอยากจะซื้อเครื่องมือขัดรองเท้า เพราะผมเห็นว่าอาชีพนี้ บริสุทธิ์ แล้วก็ช่วยทำให้คนในสังคมเนี่ยไม่รังเกียจ เพราะคนถ้า มีฐานะใส่รองเท้าไปที่ไหนมาไหนมันไม่สวยไม่สะอาด คนเขามองมันเป็นคน อยู่บ้านเมืองที่ยังด้อยพัฒนา แกก็เลยตั้งใจ ว่าจะช่วยชาติบ้านเมือง ให้คนในชาติในบ้านเมืองเนี่ย มีเกียรติมีศักดิ์ศรีรักความสะอาดรองเท้าก็สวย ดูแล้วสบายตา เศรษฐีก็เลย เห็นเธอตั้งใจจริง อนุมัติเงินให้ไป ไปซื้อข้าวซื้อของมาเสร็จแล้ว แล้วก็ถามเธอว่าจะไปตั้ง ร้านที่ตรงไหนอะ เขาก็ไปบอกเขาบอกว่าจะตั้งตรงนั้นตั้งตรงนี้ เศรษฐีก็ช่วยคิดคิดไปคิดมา แกก็บอกว่า ถ้าไปตั้งในร้านในตลาด ก็อาจจะมีคนหลายคนนะ แต่ว่าผมจะไปตั้งหน้าโรงแรม ทีนี้เธอไปตั้งได้ยังไงผมจะ รับอาสา เจ้าหน้าที่ของโรงแรมนี่กี่คนผมจะขัดให้ฟรี โอ้ยทางโรงแรมเห็นคนมาช่วยทำ ความก้าวหน้าให้กับ โรงแรมเขาก็จัดพื้นที่ให้ ก็รับผิดชอบในการจัดขัดอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่อุปถากอุดหนุนนี่บอกว่าต้องส่งเงินให้ฉัน คือได้ครบภายใน6 เดือน พร้อมด้วยดอกด้วย เด็กคนนี้ได้เท่าไหร่พาไปคืนได้เท่าไหร่พาไปคืน จนที่สุด งานก็สำเร็จ ได้ใจคนด้วย นี่แสดงว่า คนที่จะก้าวหน้านั้นเขา ไม่หวังที่จะขอเงิน แต่ก็ของานหรือขอโอกาส ดังนั้นถ้าเรา ใส่ใจในการที่ เห็นว่าเราทำกรรมขาวเนี่ย แล้วลอยขึ้นอยู่ในดวงใจคนได้ นี่แหละเรียกว่า เราสร้างตัวแล้ว หรือประการที่สาม เราจะไม่ทำกรรม ดำแต่เราจะทำกรรมขาวเรื่องของการ ประพฤติตนเป็นคนมีวัฒนธรรมประเพณี การมีคู่ครองเนี่ยใครๆก็ ร่วมอนุโมทนาและเห็นด้วย แต่ว่าทำตัวเป็นคนไม่เคารพกติกาของสังคมและมนุษย์ คนก็รับไม่ได้ ดังนั้นใครก็ตาม ที่รู้จักหาคู่หาครอง คอยดูแลกันให้ดี ก็จะก่อให้เกิดผลดีแก่ชีวิตตัวเอง มีท่านผู้รู้ ที่เสนอความเป็นคนไว้น่ารักว่า คนเราเนี่ยต้องครองตนได้ครองคนครองงาน ชีวิตของท่านกลายเป็นชีวิตที่มีค่า มีประโยชน์มีคุณ ปราศจากทุกข์ปราศจากโทษ ก่อให้เกิดความหมายของคำว่า ชีวิตนี้ เป็นคนที่น่าเคารพบูชา ทำอะไรไปไหนรู้จักคำว่าพ่อรู้จักคำว่าแม่ รู้จักคำว่าสามีรู้จักคำว่าภรรยา รู้จักคำว่าได้ตำแหน่งปู่ตำแหน่งคุณตา คนเหล่านี้ได้อะไรมาเป็นหลักล่ะ ที่เขาเรียกว่าชีวิต ลอยอยู่ในหัวใจลอยอยู่ในความสำนึกของคนน่ะ ก็เพราะเขาทำกรรมดีแล้วลอย ทีนี้กรรมดีกรรมดำสองกรรมที่กล่าวมา ไม่ใช่ทำเพียงแค่สามเท่านั้นที่ทำเนี่ย ยังมีที่วาจา วาจาถ้าทำกรรมดำ พูดคำหยาบ
ท่านผู้ชมนั่นคือครูบาอาจารย์ทัศนะของครูบาอาจารย์ที่มานำเสนอรายการใช้หนี้กรรมก็เป็นอย่างนี้นะรายการนี้นำเสนอโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสนอุตระ ตำบลมาบแคอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมแล้วก็สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่อาตมาบริหารจัดการอยู่ที่พุทธมณฑลแล้วก็ญาติโยมมาทำบุญมาอะไรต่ออะไรประจำเดือนก็ไม่น้อยนะท่านผู้ชมทำบุญประจำเดือนของวปช.นั้นทุกวันอาทิตย์ของเดือน ทุกวันอาทิตย์นะทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนคือวันอาทิตย์แรกของเดือนไปได้เลยมีการสวดมนต์ตอนเบื้องต้นก็คือมีการสวดมนต์ทำวัดเช้าวัด แล้วก็ฝึกจิตตภาวนาแล้วก็นิมนต์พระแสดงธรรมจบจากแสดงธรรมพระ20 กว่ารูปก็ สวดมาติกาบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดพ่อแม่พี่น้องที่จากกันไปแล้วนะทำบุญหาทำบุญอุทิศเพราะไม่รู้ไปไกลที่ไหนเราก็ทำบุญหาฝากบุญไว้ เนี่ยเราทำอย่างนี้จริงๆบางคนก็เอารูปพ่อรูปแม่กระดูกพ่อกระดูกแม่มาบังสกุลเพราะเราจัดทำบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกเดือนนั้นสวดมาติกาบังสกุลก่อน หลังจากเทศจบแล้ว ต่อไปก็จะเจริญพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลกับผู้ฟังที่มาร่วมบุญกุศลก็มีโรงทานคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาทำแบบนี้ประจำมาเนี่ย15 ปีแล้ว15 ปีแล้วก็จะฉลองครบรอบสถานีวันที่ 22 เดือน ธันวาคมเนี่ยพ.ศ. 2562 นี่แหละ วันที่ 22 นี้ทำบุญครบรอบ 15 ปีสถานีวิทยุวปช.พุทธมณฑลก็เชิญชวนท่านผู้ชมทั้งหลาย มีโอกาสนะเราแจกทานเราแจกข้าวสารอาหารแห้งแจกหลายๆแจกนั่นแหละคนเต็มไปหมดเลยไปดูหรือท่านชมดูอย่างนี้ก็ได้ว่า วปช.นั้นทำอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ชมและเมื่อคราวก่อนนี้ก็เราไปแจกน้ำท่วมเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาที่อุบลเราเดินทางไปแจกของที่น้ำท่วมกับเจ้าประคุณสมเด็จมหาธีราจารย์หลวงพ่อประสิทธิ์เราเนี่ยเราก็ไปกันและเราจะไปหลายๆไป ไปจีนเราก็ไปสระแก้วเราก็ไปสถานที่ตรงไหนเกิดอุทกภัยเนี่ยเราก็ไปในนามสถานีวิทยุวปช.ก็ขอบคุณญาติโยมด้วยที่มีโอกาสพี่น้องญาติโยมท่านผู้ชม การที่เราได้มาเผยแผ่ธรรมะนั้นเนี่ยเรานึกถึงพระพุทธเจ้าตรัสสั่งไว้จารัถภิกขเวจาริกังปุหุชนะหิตายะปุหุชนะสุขายะโลกานุกัมปยะอัฏฐายะสุขายะเทวมนุสสานังภิกษุทั้งหลายเธอจงไปประกาศพระธรรมเพื่อประโยชน์สุขของพหุชนเทวดามนุษย์ทั้งหลายเธอทั้งหลายจงไปประกาศพระธรรมไปทิศองค์ลงอย่าไปรวมกันอาตมาก็เลยตั้งใจ เผยแผ่ที่สถานีวิทยุวพช.ว เขาบอกว่าวพช.ววิทยุพพระพุทธศาสนาชแห่งชาติเคยแต่งเพลงไว้ ยังไม่จบแต่ก็นึกได้ว่าวพช.สถานตังกอวิทยุกุศล ตั้งอยู่พุทธมณฑลตำบลศาลายานครปฐมเผยแผ่ธรรมะความรู้สาระทั่วคามนิคมไกลๆเขามาชื่นชมคือฟังรายการวิทยุเนี่ยสืบสานสังคมพระศาสนาโยมนะมีโอกาสฟังผ่าน live live.fm10425.com ฟังได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนั่นคือวิทยุวพช.ฟังได้ตลอด24ชั่วโมงทั่วโลกเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาขอบคุณครูบาอาจารย์ที่นำเสนอ รายการในช่วง2และก็ช่วงท้ายฝากโยมไว้ใครก็ตามที่มีโอกาสคิด ไม่ตกหรือว่าไม่เคยได้ฟังอยากจะไปอินเดียตัดสินใจเลย ไปกับสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติวพช.จัดไปปีละ2เที่ยวเท่านั้นแหละพอเปิดจองปั๊บคนโน้นมาคนนี้มาก็ตอนนี้ก็เกือบจะเต็มแล้ว72ที่นั่งเนี่ยนะเกือบเต็มแล้วเราบินตรงด้วย บินตรงไม่เหนื่อยไม่ได้ลงกาลากาตาไม่ลงพม่าไปลงพุทธคยาเลยไปกลับ นะพร้อมโรงแรมที่พักอะไรต่างๆก็ 30,000 กว่าบาทไม่แพงหรอก เพราะอาตมาเช็คที่อื่นแล้วก็มีแต่ 50,000 40,000 กว่านู่นเนี่ย แต่เราไปดูแลอย่างดีเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติสนิทมิตรสหายซึ่งกันและกันลองไปดูนี่พวกเขาก็จองไปก็แจกเสื้อแจกหมวกเป็นทีมงานเดียวกันไม่หลงด้วยเพราะเราแจกเสื้อมันดูง่ายคุมง่ายมีบริการเสิร์ฟน้ำชากาแฟตลอดน้ำร้อนตลอดทั้งหมดนั้นนะคือภาคบริการ ก็เราก็ ปัจจัยที่ได้ก็ไปทอดกฐิน ที่วัดไทยนาลันทานั่นแหละแล้วก็มาสร้างการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้พวกเรานั้นเผยแผ่พระพุทธศาสนาเราก็เลยทำโดยไม่ต้องฟังแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้สั่งอุปัชฌาย์ก็ไม่ได้สอน แบบนี้แล้วก็มหาเถรสมาคมท่านก็ไม่ได้สั่งแต่เรามีพระพุทธเจ้าสั่งไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลายถ้าตถาคตปรินิพพานแล้วสิ่งที่ควรไปกราบไปไหว้ก็คือสถานที่สี่แห่งสี่สังเวชนี่แหละสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพานเราก็เลยถือว่าเป็นพันธกิจหลักของสถานีวิทยุไปปีละ2เที่ยวเท่านี้แหละเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ใครก็ได้มีโอกาสไปกับเราเราจัดพระบรรยายพระธรรมทูตสายต่างประเทศแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในคัมภีร์ในสถานที่ต่างๆเราก็พากันไปกลับด้วยความสวัสดิภาพ รับและส่งเราก็บริการเที่ยวรับเที่ยวส่งถึงบ้านเลย รถตู้ประมาณ8คันนี้เรากระจายเลยคนนี้อยู่โซนนี้คนนี้อยู่โซนนู้นเว้นแต่โยมที่อยู่ต่างจังหวัดลงสนามบินก็ญาติมารับแล้วก็โอเคอ่ะนี่คือวพช.ทำแบบนี้ท่านผู้ชมวันนี้รายการหมดเวลาโยมนะถ้ามีโอกาสก็ไปร่วมบุญกุศลจะเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนของวพช.พุทธมณฑลก็ได้หรือท่านจะฝากบุญฝากกุศลในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็เจริญพรอาตมา ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากมาบอกข่าวว่าไปอินเดีย ไปทั้งหมดนั้น7 คืนกับ8 วัน นะบินตรงมันก็เลยประหยัดวันถ้าบินไม่ตรงนะลงกาลากาตาเสียเวลา2 คืนแล้วก็อีก2 วันแม่เสียเวลาไปแล้ว2 วัน 2 คืนอย่างนี้เป็นต้นนี่ไปกาลากาตาลงนะแต่เราบินตรงเลยประหยัด แล้วไม่เสียงานด้วย 30,000 กว่าบาทโยมลองดูก็ได้นะโทรมาตามเบอร์เนี้ยนะเบอร์ที่อาตมาบอกไว้เพราะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ติดตามรับชมสาธุแล้วก็เจริญพรญาติโยมที่มีโอกาสรับชมร่วมกันอย่างนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาวันนี้ก็เลยขึ้นสุภาษิตไว้อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเราจะต้องพึ่งบุญพึ่งกุศลในการที่จะไปสู่ปรโลกหน้าชีวิตเราไม่แน่ไม่รู้จะตายวันไหนแม้ตายแล้วถ้าได้ไปอินเดียทิ้งร่างวางขันไปแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสฝากไว้ในพระไตรปิฎก วันนี้ ขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่มีกุศลเจตนาดีกับรายการใช้หนี้กรรมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอเจริญพร